สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในหวยในวันพุธนะฮะก็ในวันจันทร์นี่หลุดไปนะเสียดายนะครับโนเก้าศูนย์นะออกมาเก้าสองนะฮะ ข้ามไปนะเก้าหนึ่งก็มีนะครับหรือถ้าไหนอยากได้ชุดน้อยๆเน้นๆนะเนาะเข้ามาเป็น เอฟ ซี ตัวยงนะก็งวดที่แล้วก็เข้าอีกแล้วนะเข้าต่อเนื่องนะสายรูดสายวิ่งก็เจาะสองนะฮะแล้วก็ ฟันสองตัวเดียวนะครับแล้วก็ฟันสองห้าห้าสองนะใครอยากได้ชุดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเขาไปรับแนวทางคัดเน้นๆกันได้นะครับมาดูในวันพุธด้วยกันซึ่งในพุธที่แล้วก็เข้านะครับอืม อ่ามันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับพุธที่แล้วนี่ออกไปในพุธที่สิบเจ็ด ออกไปก็จะเป็นนะครับในที่ในหกศูนย์ศูนย์ ห้าสี่สามก็มาศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะอ่าในตรงนี้นะครับเข้าไปในสูตรที่ตัวเจาะนะครับ สูตรสองตัวตรงนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มหลุดแล้วนะนะครับปกติมันจะเข้านะแต่ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะมีครั้งก่อนเข้ามีหลุดนะครับเนาะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในวันพุธนะฮะ สูตรหวยวันพุธนะฮะใช้ได้เฉพาะในวันพุธพุธที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยานะครับอืมปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับในวันพุธสูตรหวยวันพุธใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะครับมาดูกันได้กันนะฮะก็มาดูในสูตรเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่แล้วหลุดนะฮะ ในสูตรนี้นะครับ นี่ แต่ก็มันก็เข้าเยอะนะเข้าเข้ามากกว่าไม่เข้านะนี่ใช้มาก็หลายงวดแล้วครับ ใช้มาหลายพุธแล้ว สูตรเลขวิ่งวันพุธสูตรหนึ่งสี่ห้านะครับตัว อ่ะพุธที่แล้วหลุดนะพุธนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับพุธที่สิบเจ็ดเป็นหกศูนย์ศูนย์ ห้าสี่สามนะครับสำหรับในพุธนี้ สูตรก็คือนะฮะอ่ะพุธที่ยี่สิบสี่ หลุด สูตรนี้ก็จะนำนะครับในที่ในหลัก ร้อยสิบหน่วยเนาะอ่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับบวกกันแล้วก็มาลดแต้มนะครับศูนย์บวกกันกับห้าได้ห้า ห้าบวกกันกับสี่ก็จะเป็นเก้านะครับลดแต้มไปก็จะเป็นแปด อืมก็มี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 ลุ้นนะอ่าเพราะว่าหลังๆมันก็มีแปดมีเก้าเยอะนะครับเจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับก็แปดกับเก้านะครับในเลขวิ่งสองตัวนะครับ มาหนึ่งตัวงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ อ่ะขอให้มานะครับ แปด เจ็ด สี่ สามมันเหมือนกันในครั้งก่อนมันมาให้มาแปด เจ็ด มีสี่ สามเด่นสี่เด่นสาม แปด เจ็ดเด่นสี่เด่นสามเหมือนกันเนาะ ก่อนหน้านี้เก้ากับแปด เก้ากับแปดอืม เก้ากับแปดมันต้องมีเด่นศูนย์เด่นหก ศูนย์ หก เก้า มีศูนย์มีหกมีเก้า สาม เจ็ด อ่ะโอเคนะ อันนี้ตัว อาจจะมาจับ กับตัวเด่นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นในสูตรจับคู่เนาะสูตรจับคู่ นี่นะฮะ สูตรจับคู่สูตรนี้ก็เข้าไปในศูนย์ห้าห้าศูนย์นะแต่ก็หลังๆนี่มันมันก็ไม่ค่อยเข้านะหลุดมานะครับ สองพุธนะแต่พุธนี้เข้านะเข้าสองพุธติดๆต่อๆกันนะครับก็หวังว่ามันจะเข้าสองพุธติดๆต่อๆกันอีกแล้วกันนะเข้าไปที่ล่างนะครับห้าศูนย์ เนี่ยครั้งก่อนก็เข้าบนนะครับสองพุธติดๆหลุดสองพุธเข้าสองพุธอ่ะล่าสุดพุธที่ยี่สิบสี่นะก็ขอให้เข้าแล้วกันก็จะไปเอาในพุธที่แล้วในชุดแรกนะครับ ชุดแรกก็จะนำในหลักหมื่นนะครับเนาะบวกด้วยเลขคงที่เจ็ด ศูนย์บวกกับเจ็ดได้เจ็ดนะครับเพิ่มแต้มไปเนาะแล้วก็ลดแต้มนะครับได้หก เจ็ด แปดส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะนำเลขคงที่เก้านะครับบวกด้วยหลักสิบนะครับ เก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสามนะครับก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ก็จะได้นะครับสำหรับในตัวเลขสองชุด ตรงนี้เป็นหก เจ็ด แปด เจ็ดก็เข้าสอง แต่ครั้งล่าสุดไม่เข้า อืม อ่ะหวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้เพราะว่ามันก็เคยเข้ามาสองพุธติดติดต่อต่อกันเนี่ยครับเนาะก็ในชุดแรกนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นในที่ในหก เจ็ด แปด ชุดหนึ่งเป็นสอง สาม สี่ แล้วก็อ่ะมันก็มีแปดมาชนกันในตัวนี้หรือจะเน้นแปดก็ได้นะครับจับสองชุดนี้นะครับก็จะได้นะครับในที่ในหก หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่หรือจะเน้นแปด สามชุดนี้เนี่ยเพราะว่ามันชนกันในสูตรนี้ ก็คนจะถูกเนี่ยซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจะไปหลายตัวนะครับ เน้นเจ็ดเน้นสาม เน้นเจ็ดเน้นสามเพราะว่าในพุธล่าสุดเนี่ยมันออกเลขพี่เลขน้องสามตัวเลย ห้าสี่สามนะพุธก่อนหน้าถ้ามันออกเลขพี่เลขน้องแบบนี้ถัดมามักจะมีสามกับเจ็ดเนาะ นี่ถ้าย้อนไปดูสถิติ ถ้ามันออกเลขพี่เลขน้องในสามตัว ถัดมามักจะมีสามมีเจ็ด เลขพี่เลขน้องอ่ะนี่ เจ็ดแปดเก้ามีสามมีเจ็ด สองสามสี่อ่ะมีสามมีเจ็ด เนาะ มีสามมีเจ็ดแล้วก็มีหก สามเจ็ดหก ออกมา เจ็ดแปดเก้าหกสาม สามหกสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่เออมันออกใกล้เคียงกันเลยเนาะ มันออกสามเจ็ดครั้งล่าสุดครั้งนี้อาจจะเป็นสามแปด สามเจ็ดสามแปดในชุดนี้ สามหกสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสาม หกถ้าหกจะมาก็มันมาหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง หกเก้า อ่ะโอเคนะครับ ชอบตัวไหนก็นำมาจับเลยแล้วกันนะฮะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับสำหรับในหวยวันพุธนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันนะครับหรือจะไป นะครับเปรียบเทียบกันกับในสูตรสองตัวนะครับสูตรนี้นะฮะ หกชุดนะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะ ถึงจะไม่เข้าก็ยังมาใน หลักสิบนะยังมาอยู่นะฮะถึงไม่เข้า เนี่ยงวดก่อนก็เข้า เนี่ยมันเข้าบ้างหลุดบ้างแหละนะครับแล้วก็ ในสูตรนี้นะครับเลขวิ่งเข้าเข้าเข้าดีนะครับเข้าบ่อยนะสามตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็สูตรนี้สี่ชุดนะอ่ะครั้งก่อนก็เข้าหกสองงวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุดไปก็หลักสิบก็ยังมาอยู่นะครับนี่ล่าสุด อ่ะชอบสูตรไหนก็นำไปจับกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้ถูกนะฮะเฮงเฮงปังปังกันอีกแล้วกันสำหรับในนะครับวันนี้นะหวยลาววันที่ยี่สิบสี่นะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ